วันนี้เรามาดูพื้นที่หลังฟาร์มเดียวครับ ผมให้ช่างกำลังมาทำสะพานนะครับ ช่วงน้ำแล้งต้องรีบทำสะพานนะครับ นี่ครับ พื้นที่หลังฟาร์มนะครับ ประมาณนี้ ครับน้ำ มันเป็นดิน ปนทรายนะครับ เลยทำให้ดินสไลด์นะครับปนทราย ตัวบ่อบ่อด้านหลังฟาร์มนะครับ เป็นบ่อ ตรงที่น้ำเต็มก็เต็มนะครับ แต่เราก็มีเจาะบ่อบาดาลนะครับนี่หลังฟาร์ม ทีมช่างแล้วก็กำลังจะ เทเสานะครับ เสาสะพาน เป็นสะพานยาว สิบสอง เมตรนะครับ มันเป็นโครงเหล็ก ที่เราจะทำลงในบ่อน้ำไว้นั่งเล่นตอนเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆเราไว้นั่งเล่น หลังฟาร์มนี่ก็ที่ของเรานะครับ เป็นสระน้ำส่วนหนึ่ง นะครับ ดูน้ำ เหลืออีกเยอะนะครับ น้ำข้างล่างก็เหลือประมาณสัก สามสี่ เมตรนะครับ ดู มุมกว้างๆดีกว่า